สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะ รุ่นยันมานะคะ EF 393T ค่ะ คันนี้นะคะรุ่น 39 แรงนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะรุ่น 39 แรงนะคะ เดินหน้า 8 เกียร์ค่ะ ถอยหลัง 8 เกียร์นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 3 สูบนะคะ สีตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้สวยๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ เกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอค่ะ สภาพนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี 65 นะคะ สีสันสวยๆค่ะ ตัวเครื่องนะคะ ด้านตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมนะคะ ไม่มีขาด ค่ะ ส่วนยางนะคะ ยางตัวรถก็ ยางเป็นยางนะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ข้างหน้าก็ยังใช้ได้ถือว่ายังใช้งานได้เยอะนะคะ 50-60% ได้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย สภาพด้านหลังก็ 60-70% ได้นะคะ ขอบล้อทองนะคะ ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ของรถคันนี้นะคะ ก็จะมี2ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ด้านหน้านะคะคานก็ถือว่ายังสวยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผานนะคะ ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน6 x 22ค่ะ ผาน CMP นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ สภาพ PTO ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพแห้งๆเลย คัดท้ายนะคะ คัดท้ายก็แน่นๆนะคะ ส่วนผ่านนะคะ ใบผ่านก็ยังเหลือเยอะนะคะ ส่วนระบบไฟของรถคันนี้นะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างแห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้นะคะ ส่วนหลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรั่ว คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี 65 นะคะ สีสันนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ตัวรถเดิมๆพร้อมใช้งานพร้อมลุยเลยนะคะ คันนี้ถือว่ายังสวยมากนะคะ คันนี้ สีสันก็ยังสวยงามนะคะ ชั่วโมงการใช้งานของรถคันนี้นะคะ 1,833 ชั่วโมงค่ะ เสียงตัวรถนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันไม่มีไอ เดี๋ยวจะพานะคะ ไปทดสอบการใช้งานของรถคันนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะ คันนี้นะคะน้ำไม่ดันนะคะ ไม่มีไอ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ น่าจะไม่มีไอค่ะ เปิดยาก คันนี้นะคะลูกหมากก็แน่นๆนะคะ ขับเคลื่อนนะคะ2ล้อ4ล้อนะคะ ก็ได้นะคะ4ล้อ2ล้อใช้งานได้ปกตินะคะ แน่นๆเลย คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี65ค่ะ ปีใหม่ๆเลย ค่ะราคานะคะ จัดโปรนะคะ จาก 305,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้มาจัดโปรนะคะ เหลือ 295,000 บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากสอบถามค่ะ โทรนะคะ 081 ค่ะ 600 4753 นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ โทร 081 600 4753 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนนะคะ เส้น4เลนนะคะ เส้นกันทลมกันทะลักค่ะ ร้านเรานะคะมีรถนะคะคูโบต้ายันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนค่ะโรตารี่นะคะผานบุกเบิกผานขุดมันหรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้นะคะ ค่ะราคานะคะ 295,000 บาทนะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ